สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับศาลอาญามีคำพิพากษาลงโทษ ห้า ผู้เข้าร่วมการชุมนุมสาดสีปามะเขือเทศที่หน้าศาลอาญาเมื่อวันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ม็อบ สอง พฤษภาซึ่งจัดขึ้นโดยกลุ่ม REDEM ในความผิดฐานละเมิดอำนาจศาลโดยคดีนี้มีผู้ถูกกล่าวหาจำนวน ห้า คนได้แก่สุภกิจบุญมหิทานนท์ผู้ถูกกล่าวหาที่หนึ่งวีรภาพวงสมานผู้ถูกกล่าวหาที่สองพัชรวัฒน์โกศลประเสริฐกุลผู้ถูกกล่าวหาที่สามจุฑาทิพย์สิริขันธ์ผู้ถูกกล่าวหาที่สี่และสรันอนุรักษ์ปราการผู้ถูกกล่าวหาที่ห้าทั้งห้าคนถูกกล่าวหาได้ร่วมกันกระทำการอันก่อให้เกิดความไม่สงบเรียบร้อยภายในบริเวณศาลอาญาและรอบศาลอาญาโดยการนำสิ่งของประกอบไปด้วยมะเขือเทศไข่ไก่ขวดน้ำบรรจุของเหลวสีแดงและวัตถุอื่นๆขว้างปาข้ามรั้วของศาลอาญาเข้าไปในบริเวณศาลอาญาซึ่งผู้ถูกกล่าวหาเห็นว่าเป็นการประพฤติตนไม่เรียบร้อยในบริเวณศาลอาญา และกระทำการฝ่าฝืนข้อกำหนดของศาลอาญาคดีนี้ศาลมีการไต่สวนไปเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก พฤศจิกายนที่ผ่านมาก่อนนัดฟังคำพิพากษา เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม ในรายละเอียดการกล่าวหาชวันนาถทองสมผู้อำนวยการสำนักอำนวยการประจำศาลอาญาระบุผู้ถูกกล่าวหาที่หนึ่งใช้ขวดใส่สีและเศษไม้ขว้างปาเข้าไปในบริเวณศาลอาญาตกที่บริเวณหลังป้ายศาล ไม่ถึงจุดที่ตำรวจควบคุมฝูงชนวางกำลังอยู่ผู้ถูกกล่าวหาที่สองขว้างถุงสีเข้าไปในบริเวณลานจอดรถหลังป้ายศาลห่างจากจุดที่เจ้าหน้าที่ควบคุมฝูงชนวางกำลังอยู่มากผู้ถูกกล่าวหาที่สามปาถุงสีเข้าไปในบริเวณศาลเช่นเดียวกันผู้ถูกกล่าวหาที่สี่ช่วยขนถังสีซึ่งวางอยู่ริมถนนป้ายศาลอาญาไม่มีการกระทำอื่นๆส่วนผู้ถูกกล่าวหาที่ห้าใช้ถุงสีขว้างปาเข้าไปลานจอดรถศาล สองถึงสาม ครั้งหลังจากที่แกนนำประกาศยุติการชุมนุมทั้งห้าได้เดินทางกลับไม่ได้เข้าร่วมในการชุมนุมหลังจากนั้น ศาลได้มีคำสั่งลงโทษผู้ถูกกล่าวหาแต่ละรายต่างกันกล่าวคือ หนึ่ง ศาลลงโทษผู้ถูกกล่าวหาที่ หนึ่งถึงสาม ให้จำคุกคนละสองเดือนแต่เนื่องจากว่าบุคคลทั้งสามมีอายุไม่เกินยี่สิบปีจึงมีเหตุลดโทษให้หนึ่งในสามและการนำสืบมีประโยชน์ต่อการพิจารณาจึงลดโทษให้อีกครึ่งอีกหนึ่งในสามเหลือโทษจำคุกสี่สิบวันแต่เพื่อไม่ให้มีประวัติลงโทษจำคุกศาลจึงสั่งกักขังแทนสี่สิบวันโดยศาลเห็นว่าไม่มีเหตุให้รอการลงโทษ สอง ศาลสั่งลงโทษผู้ถูกกล่าวหาที่สี่จำคุกสามเดือนปรับสี่ร้อยแปดสิบบาทแต่การนำสืบมีประโยชน์ต่อการพิจารณาจึงลดโทษให้หนึ่งในสามเหลือโทษจำคุกสองเดือนปรับสามร้อยยี่สิบบาทแต่เนื่องจากพฤติการไม่รุนแรงไม่มีการกระทำใดเป็นการก่อความวุ่นวายอีกและไม่ปรากฏว่าเคยต้องโทษจำคุกมาก่อนจึงให้รอการลงโทษไว้สองปีและให้คุมประพฤติหนึ่งปีพร้อมกับต้องทำงานบริการสังคมและบำเพ็ญประโยชน์ในเวลาสิบสองชั่วโมง สาม ศาลสั่งลงโทษผู้ถูกกล่าวหาที่ห้าจำคุกสามเดือนแต่การนำสืบมีประโยชน์ต่อการพิจารณาจึงลดโทษให้อีกหนึ่งในสามเหลือโทษจำคุกสองเดือนแต่เพื่อไม่ให้มีประวัติลงโทษจำคุกศาลจึงสั่งกักขังแทนสองเดือนโดยศาลเห็นว่าไม่มีเหตุให้รอการลงโทษ ในคำพิพากษาของศาลระบุว่าการไต่สวนผู้ถูกกล่าวหาทั้งห้าคนยอมรับว่าเป็นบุคคลในภาพถ่ายและคลิปพยานหลักฐานซึ่งถูกนำมาเปิดในการนัดไต่สวนตามที่พนักงานสืบสวนได้เบิกความโดยผู้ถูกกล่าวหาที่หนึ่งได้ขว้างไม้และถุงบรรจุสีเข้าไปในบริเวณศาลส่วนผู้ถูกกล่าวหาที่สอง สามและห้าได้ขว้างถุงบรรจุสีแดงเข้าไปในบริเวณศาลส่วนผู้ถูกกล่าวหาที่สี่แม้ไม่ได้ขว้างปาสีแต่ได้มีการช่วยยกสิ่งของเป็นการสนับสนุนการกระทำของผู้ชุมนุมศาลเห็นว่าการกระทำดังกล่าวเป็นการประพฤติตนไม่เรียบร้อยในบริเวณศาลอาญาและการกระทำฝ่าฝืนข้อกำหนดของศาลอาญาซึ่งเป็นความผิดตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตราสามสิบ สามสิบเอ็ด และก็สามสิบสามศาลระบุอีกว่าแม้ผู้ถูกกล่าวหาทั้งห้าจะต่อสู้ว่าการกระทำของตนเป็นการใช้สิทธิเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นและเสรีภาพในการชุมนุมตามรัฐธรรมนูญแต่รัฐธรรมนูญได้กำหนดให้จำกัดการใช้เสรีภาพดังกล่าวได้ตามกฎหมายที่ตราขึ้นเพื่อความมั่นคงและความสงบเรียบร้อยประกอบกับความผิดฐานละเมิดอำนาจศาลตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งยังมีเจตนาในการคุ้มครองความเป็นอิสระของศาลไม่ให้ถูกข่มขู่คุกคามดังนั้นการกระทำของผู้ถูกกล่าวหาทั้งห้าจึงไม่ใช่การใช้สิทธิเสรีภาพตามรัฐธรรมนูญอีกทั้งการที่ผู้ถูกกล่าวหาอ้างว่าการกระทำเกิดขึ้นนอกเวลาราชการศาลเห็นว่าฟังไม่ขึ้นเนื่องจากเจตนารมณ์ของกฎหมายมุ่งคุ้มครองความเป็นอิสระของศาลที่ต้องกระทำอยู่ตลอดเวลา หลังจากที่ศาลอ่านคำสั่งผู้ถูกกล่าวหาที่หนึ่งถึงสามและห้าซึ่งถูกลงโทษกักขังโดยไม่รอลงอาญาก็ถูกนำตัวไปยังห้องเวรทางทนายความและก็ญาติจึงได้ ยื่นคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราวระหว่างการอุทธรณ์คดีก่อนที่ในช่วงเย็นนั้นเนี่ยนะครับศาลอุทธรณ์ได้มีคำสั่งให้ปล่อยตัวชั่วคราวทั้งสี่คนกำหนดหลักทรัพย์ประกันตัวรายละ ห้าหมื่น บาทใช้เงินจากกองทุนราษฎรประสงค์นะครับนี่ฮะ งานนี้เนี่ยนะครับถ้าคนที่มีชื่อแล้วก็ เห็นบ่อยครั้งนั้นก็คงจะเป็นจุฑาทิพย์สิริขันธ์เนี่ยนะครับคนนี้ล่าสุดนั้นก็อย่างที่บอกนะครับก็ถูกศาล สั่งกักขังสี่สิบวัน แล้วก็ไม่มีรอลงโทษนะครับให้ดำเนินการแต่ว่าตอนนี้ได้รับการประกันตัวเพื่อยื่นอุทธรณ์กันต่อไปครับ